สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่งพลิกปมฆ่าผ่าคดีสังหาร หนังแนวคาวบอยตะวันตก เล่าเรื่องราวของลุงชาวไร่สุดเก๋า เอาคืนไอ้ฆาตกรที่ฆ่าเพื่อนสนิทด้วยวิธีการดิบเถื่อน ไม่เหมือนใคร ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลย Audition Dance and Date เกมเต้นอันดับหนึ่งที่จะเปลี่ยนทุกที่ให้กลายเป็น Dance Floor เพลงฮิตเพลงใหม่โดนใจทุกคน พร้อมแฟชั่นสุดจึ้ง หรือจะปัดขวาหารักก็ไม่เหงาแน่นอน โหลดเลยตอนนี้ ชาวช่องของเราเนี่ยรับฟรีไอเทมและโปรโมชั่นเพียบครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสใกล้เขตแดนประเทศเม็กซิโกครับตำรวจชายแดนนายหนึ่งเล็งปืนไปที่ฝูงหมาใน พวกมันกำลังรุมแทะอะไรบางอย่างอยู่บนเขา หลังจากลั่นไกปืนไปหนึ่งนัด ฝูงหมาวิ่งกระเจิงไปคนละทาง นายตำรวจทั้งสองเข้าไปตรวจสอบบริเวณนั้น จึงได้พบศพชายคนหนึ่งมือยิงสบถออกมาว่าสวยละมึง ทั้งคู่รีบพาร่างไร้วิญญาณมาส่งที่โรงพยาบาล ตัดมาที่ตัวเอกของเรื่องครับ เขาคือพีทคาวบอยรุ่นลุงที่ทำงานในฟาร์ม พีทถามเจ้าหน้าที่ว่าใครเป็นคนยิง แต่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถให้คำตอบได้ในตอนนั้น พวกเขาเล่าว่ามีคนพบศพเมื่อเช้า ถูกฝังอยู่บนเนินเขา และถามพีทกลับว่าผู้ตายมีเอี่ยวเรื่องยาบ้างไหม ลุงตอบปฏิเสธ นายคนนี้ไม่ได้ยุ่งเรื่องขายยา หรือว่าทำผิดกฎหมายแน่ๆ เขาชื่อว่า melquiades estrada เป็นคนงานชาวเม็กซิกันทำงานในไร่เดียวกับลุง พีทพยายามคิดหาตัวฆาตกร แต่ก็นึกไม่ออกว่าเพื่อนเนี่ยไปมีเรื่องกับใคร เขาไม่คิดเลยว่าชายต่างถิ่นนิสัยดี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวเนี่ยจะต้องมาตายอนาถแบบนี้ จากนั้นหนังก็ตัดกลับไปตอนที่ร่างชายเม็กซิกันถูกหนุ่มหัวเกรียนในเครื่องแบบลากตัว โดยที่หนังเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยหน้าตาว่าเขาคนนั้นคือใคร และนั่นก็คือการฝังศพครั้งที่หนึ่งของ melquiades estrada หนังตัดมาเล่าเรื่องราวของนอร์ตันกับลูแอนผู้ผัวเมียที่เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้ครับ ชายหนุ่มได้งานเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจชายแดน ส่วนเมียเนี่ยเป็นแม่บ้าน เธอไม่ชอบอยู่เมืองเล็กๆ ห่างไกลความเจริญแบบนี้ แต่ก็ขัดใจเขาไม่ได้ จึงทำให้ชีวิตคู่เนี่ยเริ่มมีปัญหา ตอนที่ไอ้หนุ่มอยากจะมีอะไรกับเมีย เธอก็ไม่ได้ฟินไปกับเขาด้วย เพราะว่าดูทีวีสนุกกว่าเยอะ นอร์ตันเลยต้องมาปลดปล่อยอารมณ์หื่นโดยอาศัยน้องสาวทั้ง 5 แล้วก็ใช้หนังสือเพลย์บอยเป็นตัวช่วย มีอยู่วันหนึ่ง หนุ่มสายตรวจออกปฏิบัติงาน ตรวจจับกลุ่มเม็กซิกัน10 กว่าคนที่ลักลอบข้ามชายแดน นอร์ตันเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน แต่โคตรจะห้าวครับ เขาวิ่งล่าตัวพวกต่างถิ่นที่หลบหนี และสกัดจับตัวคนพวกนั้นไว้ได้ สายตรวจเกลียนเตะชายร่างใหญ่จนล้มกลิ้ง และชกหน้าสาวเม็กซิกันอีกคน จนเลือดกำเดาไหล หัวหน้าติเขานายทำรุนแรงเกินไปนะ เด็กใหม่ก็เถียงกลับว่าช่างหัวพวกมันซิอยากโดนหาที่เองนี่หว่า หนุ่มใหญ่เตือนให้นอร์ตันเบาๆลงหน่อย ถ้ามีเรื่องขึ้นมา หัวหน้าอย่างเขาก็จะเดือดร้อนไปด้วย ตัดมาที่โรงพยาบาล นายอำเภอยื่นของที่ได้จากศพส่งให้พีทซึ่งมันคือรูปลูกเมียของเมล นายอำเภอขอให้ลุงติดต่อครอบครัวเขาให้ด้วย แต่ลุงพีททราบแค่ว่าเพื่อนคนนี้มาจากเมืองเล็กๆ ในเม็กซิโก และไม่รู้จะติดต่อใครได้ ลุงพีทบอกเจ้าหน้าที่ว่าหลังจากชันสูตรเสร็จแล้ว เขาขอรับศพกลับด้วย แต่นายอำเภอไม่อนุญาต หลังจากนั้นไม่นานครับเจ้าหน้าที่นิติเวชเนี่ยก็รายงานผลการชันสูตร ว่าผู้ตายถูกยิงด้วยกระสุนขนาด.22 จากไรเฟิลเข้าทะลุที่อกซ้าย วิถีกระสุนบ่งชี้ว่าผู้ตายถูกยิงจากระยะไกล และคาดว่าตายมาได้สัก7วันแล้ว เจ้าหน้าที่เร่งให้นายอำเภอนำศพไปฝังให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้ห้องเย็นเสีย เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาจะต้องแจ้งผลชันสูตรกับญาติด้วยนายอำเภอก็บอกปัดไปว่าผู้ตายเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใคร แล้วหนังก็ย้อนมาอดีตกลับไปวันแรกที่พีทได้เจอกับเมลหนุ่มเม็กซิกันที่ขี่ม้ามาที่ฟาร์มและขอน้ำให้ม้าดื่ม เขาเล่าว่าตัวเองเดินทางมาจากหมู่บ้านคีมิเนส เมืองโควิล่าในเม็กซิโกครับและเข้ามาที่เท็กซัสเพื่อมาหางานทำเมื่อเขาได้งานที่ฟาร์มแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็เริ่มสนิทสนมกัน วันหนึ่งลุงพีทชวนเขาไปเที่ยวห้างในเมือง แต่เมลเนี่ยก็ไม่กล้าไปที่นั่นเพราะว่ากลัวโดนพวกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดักจับ ทางด้านพีทเขายังเสียใจกับการจากไปของเพื่อนสนิท จนถึงตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องคดีให้เขาทราบเลย เพื่อนคนหนึ่งของพีทแวะมาเยี่ยม และเตือนให้ลุงเนี่ยออกจากบ้านบ้าง อย่ามัวแต่หมกตัวอยู่ในห้อง นอกจากนี้เขายังเอาปลอกกระสุนที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่เมลเลี้ยงแกะมาให้เขาหวังว่ามันอาจจะเป็นเบาะแสให้ช่วยไขคดีได้ ตัดมาที่ร้านอาหารเล็กๆในเมืองครับ เมียคนสวยของหนุ่มสายตรวจเนี่ยออกมาหาอะไรกินแก้เซ็ง โดยที่ร้านนี้มีเจ้าของร้านเป็นชายแก่ชื่อบ๊อบ และเมียของเขาชื่อว่าราเชลเป็นสาวเสิร์ฟ นายอำเภอเนี่ยก็เป็นขาประจำของที่นี่เพราะว่าเขาเป็นชู้กับราเชล วันนี้เขานัดเธอไปแอบแซบกันที่เก่าเวลาเดิม เมียสายตรวจก็ตาไว เธอสัมผัสได้ถึงพลังหื่นของชายคนนั้น ลุงพีตามมาคุยกับนายอำเภอ เขาเอาปลอกกระสุนมาให้ และบอกว่าเจออยู่แถวที่เมลเลี้ยงแกะ นายอำเภอไม่สนใจแม้แต่จะดูครับ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เวลางาน เมื่อลุงพีทขอให้เขาเก็บไว้เพื่อจะเป็นหลักฐานตามหาตัวคนร้าย แต่นายอำเภอก็บอกปัด เขาพูด ขยะที่เก็บได้ตามพุ่มไม้ มันไม่มีความหมายในชั้นศาลหรอกนะ หลังจากโดนปฏิเสธ พีทจึงลองสืบด้วยตัวเองครับ คุณลุงถามเจ้าหน้าที่สายตรวจชายแดนว่าใช้ปืนรุ่นอะไร กระสุนแบบไหน เมื่อรู้ว่าพวกเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนขนาดเดียวกับปลอกกระสุนที่เขาได้มาเนี่ย คุณลุงก็เริ่มสันนิษฐานและพุ่งเป้าไปว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยคือผู้ต้องสงสัยครับ ภาพตัดไปที่การฝังศพครั้งที่2ของเมล ลูกน้องนายอำเภอเนี่ยจ้างคนมาจัดการฝังศพ ชายผู้นั้นถามว่าจะให้เขียนป้ายที่หลุมศพว่าอะไร เจ้าหน้าที่ก็บอกชื่อของ melquiades ไปมั่วๆครับ ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก ทางด้านพีทเขาเข้าไปหานายอำเภออีกครั้งที่สำนักงาน เพื่อขอให้สอบสวนพวกสายตรวจชายแดน เจ้าหน้าที่พวกนั้นเนี่ยใช้กระสุน.22 นายอำเภอบอกว่าคงไม่ทันแล้วล่ะ เพราะเขาฝังศพเมลไปแล้ว พีทถามทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะ นายอำเภอเนี่ยก็ตอบเสียงแข็งครับว่าตนไม่จำเป็นต้องบอกใคร ก็แค่คนงานตายไปคนเดียว และพีทก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายคนนั้น ไม่ใช่ครอบครัวคนตายด้วยซ้ำ พีทแวะมาที่หลุมศพของ melquiades เขาราดเบียร์ลงที่ร่างเมล แล้วก็ยกดื่มให้กับสหายคนเดิมเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนเขาต้องตายฟรี โดยที่ไอ้คนร้ายเนี่ยก็ยังลอยนวลอยู่ จากนั้นลุงก็นึกย้อนอดีต คิดถึงความผูกพันที่มีกับเพื่อนต่างแดน เมลเคยยกม้าของเขาให้กับพีทโดยบอกว่าของของฉันก็เหมือนของของนายนั่นแหละ ที่แรกลุงพีทเนี่ยบอกปฏิเสธไปครับ เพราะว่าเจ้าม้านี่คือสิ่งเดียวที่เมลทุ่มเททำงานแลกมันมา แต่เพื่อนเขาเนี่ยก็ยังยืนยันจะยกสมบัติชิ้นนี้ให้ และขอว่ายังไงก็อย่าทิ้งม้าแล้วกัน มีอยู่วันหนึ่ง เขาขับพาเมลเข้าไปในเมืองครับ และก็เซอร์ไพรส์โดยการนัดสาวสองคนมาด้วย ซึ่งก็คือราเชลสาวเสิร์ฟกับลูแอนเมียหนุ่มสายตรวจนั่นเอง เมลตกใจ เขาจำได้ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานในร้านอาหาร เขาเตือนลุง เธอมีผัวแล้วนะ แต่ลุงก็ตอบกลับสบายๆนะ ก็ผัวเขาเผลอเลยมาดักเจอกันสักหน่อย แล้วลุงเนี่ยก็ขับรถพามาที่โมเตล ก่อนที่ตัวเขาจะเข้าห้องกับสาวใหญ่ และปล่อยให้เมลเนี่ยอยู่กับเมียนอร์ตัน แต่ชายเม็กซิกันก็เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าครับ เขาจึงไม่ล่วงละเมิดผู้หญิงของชายอื่น ลูแอนเลยชวนเขามาเต้นรำแทน หนังตัดกลับมาเฉลยเรื่องราวในวันเกิดเหตุ เมลไล่ต้อนแกะตามปกติเหมือนทุกๆวัน ตอนนั้นเขามองเห็นหมาในอยู่ไม่ไกลครับ เลยยิงปืนขู่พวกมัน แต่แล้วก็มีคนยิงสวนกลับมา แล้วเขาก็ล้มลง ซึ่งภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นอร์ตัน ในวันที่เขาแวะมาตรวจพื้นที่ใกล้แนวชายแดน เขาหยิบหนังสือผู้ใหญ่ติดมือมาด้วย กะว่าอยากจะได้ feel แบบ outdoor กลางป่ากลางเขา แต่ยังไม่ทันได้สักน้ำเนี่ย เสียงปืนก็ดังขึ้นก่อน เขาเลยรีบกลับไปเอาปืนที่รถ แล้วก็มีการยิงเกิดขึ้นตามมาอีก2นัด หนุ่มสายตรวจเลยยิงสวนกลับไปบ้าง สักพักนอร์ตันก็เดินไปตามทางที่เขายิง จนเจอร่างชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น เขาสับสนและกลัวจนทำอะไรไม่ถูก พอได้สติกลับมา เขาจึงลากร่างที่หมดลมหายใจเนี่ยไปฝังไว้บนเนินเขา ตัดมาที่ร้านอาหาร หัวหน้าสายตรวจชายแดนแวะมาคุยกับนายอำเภอเล่าเรื่องที่เขาได้ฟังมาจากเจ้านอร์ตันเด็กใหม่ มันออกตรวจพื้นที่แล้วได้ยินเสียงปืน ก็เลยยิงสวนไป 2-3 นัด แล้วก็เจอไอ้คนงานนอนเดี้ยง โดนกระสุนนอร์ตันเข้าให้ ที่จริงมันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใครหรอก นายอำเภอเพิ่งรู้สาเหตุการตายที่แท้จริงครับ แต่เขาเนี่ยก็ดูไม่ใส่ใจอะไรมาก เพราะว่าชายคนนั้นหรือเมลเนี่ยก็เป็นพวกเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย และศพก็โดนฝังไปแล้ว สาวเสิร์ฟแอบได้ยินที่ทั้งคู่คุยกัน จึงได้แวะไปหากิ๊กอีกคนของเธอ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพีทไม่สบายใจเรื่องนี้เอามากๆ ราเชลเล่าว่าเธอได้ยินหัวหน้าโกเมสคุยกับนายอำเภอ คนยิงเพื่อนของเขาชื่อว่าไมค์นอร์ตัน เป็นสายตรวจชายแดนที่เพิ่งมาใหม่ ราเชลเล่าแค่นี้มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาครับ เพราะว่าเธอไม่ได้พูดเรื่องที่นอร์ตันไม่ได้เจตนาจะฆ่า แน่นอนว่าลุงพีทพอได้ยินก็ของขึ้นเลย แกซิ่งรถกระบะไปขวางนายอำเภอขู่ให้จับตัวนอร์ตันคนที่ฆ่าเมลให้ได้ นายอำเภอทำเป็นไม่รู้เรื่องครับ และบอกว่าพีทมั่วละ หลักฐานอะไรก็ไม่มี ซ้ำยังขู่กลับว่าอย่าซ่านะลุง ไม่งั้นได้เข้าคุกตอนแก่แน่ ในเมื่อผู้รักษากฎหมายจงใจละเลยหน้าที่ พีทจึงทำตัวเป็นศาลเตี้ย เล่นมันเองซะเลย เขาบุกบ้านของไอ้คนร้าย หลังมือใส่มันไป 2-3 ทีจ่อปืนขู่ สั่งให้มันใส่เครื่องแบบกับใส่กุญแจมือตัวเองซะ ลุงหันมาบอกเมียนอร์ตันผัวเธอน่ะฆ่าเมลเกียเดส แล้วลุงก็มัดสาวสวยไว้กับโซฟา ขู่ว่าถ้าเธอจ้างตำรวจ เธอจะได้เป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว ก่อนออกจากบ้าน ลุงก็ใจดีครับ เปิดทีวีให้ดูด้วย จะได้ไม่เบื่อ จากนั้นลุงขาโหดก็พาไอ้ตัวการขึ้นรถนำตัวมันมาที่หลุมศพของเมล ลุงยื่นจอบให้นอร์ตันแล้วออกคำสั่ง ขุดศพขึ้นมา หนุ่มหัวเกรียนถาม ศพใครวะ ลุงก็หัวร้อนด่ากลับจำไม่ได้หรือไง แกฆ่าเขากับมือน่ะ หนุ่มสายตรวจต้องขุดดิน ทั้งที่ใส่กุญแจมือ และเมื่อเขาพยายามจะยกร่างอืดขึ้นจากหลุมเนี่ย ลุงก็หัวเราะโคตรสะใจ ตอนที่มันโดนหลุมศพล้มทับ แล้วลุงพีทก็พาศพกลับมาบ้านที่เมลเคยอาศัยอยู่ โดยสั่งให้หนุ่มหัวเกรียนเนี่ยแบกศพมาวางลงบนเตียง พีทเล่าให้ฟังว่าเมลเคยอยู่ที่นี่ พีทเทน้ำแล้วสั่งให้มันดื่มน้ำจากแก้วที่เพื่อนเขาเคยใช้ พร้อมสั่งให้ชายหนุ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ศพ รวมถึงให้เขาเนี่ยเอาชุดของเมลมาใส่ ลุงสั่งให้นอร์ตันถอดรองเท้าบูทแต่ชายหนุ่มก็ขัดขืน ลุงก็เลยหลังมือเข้าให้อีกรอบ ก่อนออกเดินทาง ลุงโรยเกลือลงบนศพเพื่อกันไม่ให้เน่า เขายังไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะสำเร็จภารกิจ จากนั้นหนังก็เล่าย้อนอดีตอีกครั้งครับ ตอนที่เมลยังมีชีวิตอยู่ เขาหยิบรูปครอบครัวมาให้พีทดู แล้วก็เล่าเรื่องลูกเมียให้ฟัง เมลบอกว่าไม่ได้เจอหน้าลูกเมียเนี่ยมาตั้ง 5 ปีแล้ว เขาขอร้องพีทเรื่องหนึ่งนั่นคือถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปเนี่ยช่วยพาร่างของเขากลับบ้านเกิดไปหาครอบครัวครับ แล้วฝังไว้ที่นั่น ลุงพีทได้ยินก็งง ก่อนจะตอบกลับ มาฝากอะไรกับฉันเนี่ย ฉันก็อายุปูนนี้แล้ว น่าจะไปก่อนนายซะอีก แต่เพื่อนต่างวัยเนี่ยก็ยังขอให้ลุงรับปากอยู่ดี แถมยังเขียนแผนที่ไปที่เมืองคีมิเนสให้อีกต่างหาก ตัดกลับมาที่ลุง ซึ่งเขาก็เป็นผู้นำขบวน ออกเดินทางข้ามชายแดนไปที่บ้านเกิดของเมล โดยให้นอร์ตันขึ้นหลังม้า ส่วนศพของเมลเนี่ยถูกมัดไว้บนหลังลา เช้าวันต่อมานายอำเภอได้ตามมาที่บ้านหลังนั้น และได้พบเครื่องแบบนอร์ตันที่วางทิ้งไว้ ลูกน้องรายงานว่าเมียนอร์ตันได้รับการช่วยเหลือแล้วตั้งแต่เช้า จากนั้นเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยก็ปรึกษากัน และตกลงกันว่าจะกระจายกำลังออกตามหาคนทั้งคู่ นายอำเภอทำเงียบไม่ยอมบอกใคร เรื่องที่พีทเนี่ยเคยเร่งให้เขาจับกุมตัวหนุ่มสายตรวจ เขาแกล้งพูดว่าพีทอาจจะไปทางแคนาดา ก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะแอบไปที่เส้นทางเม็กซิโก แล้วเขาก็เจอลุงพีทกับนอร์ตันที่ขี่ม้าขึ้นเขา ทีแรกเนี่ยเขาก็เล็งปืนหวังจะยิงครับ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ ปล่อยสองคนนั้นไป เขาบอกลูกน้องว่าช่างหัวพวกมันเถอะ โชคดีนะ ไอ้หนุ่ม ตัดมาที่อีกฝั่ง ลุงขาโหดที่ขี่ม้านำทีม ผ่านเส้นทางแคบๆ ขึ้นยอดเขาสูง จู่ๆม้าตัวหนึ่งเนี่ยก็เกิดตกใจ จนเสียหลักพลัดตกเหวทำให้ตอนนี้เขาเหลือแค่ม้า2ตัวครับ แล้วก็ลาอีก1ตัว ในตอนกลางคืน หนุ่มหัวเกรียนถูกบังคับให้นอนพักข้างศพ พอเขาจะย้ายที่เพราะว่าทนกลิ่นไม่ไหว ลุงพีทเนี่ยก็จ่อปืนใส่ทันที สั่งชายหนุ่มเฝ้าศพไว้ อย่าให้คลาดสายตาด้วย เมื่อนอร์ตันบอกว่ามดดำแทะศพเพื่อนเขาอยู่ ลุงพีทเนี่ยก็รีบมาปัดให้ด้วยตัวเอง และด้วยความเป็นห่วงกลัวศพเพื่อนจะไม่สวย ลุงเลยเหยาะน้ำมันนิดหน่อย แล้วจุดไฟเผาปืนเบาๆ เอาแค่ให้มดตาย ถ้าวิญญาณเมลมาเห็น เขาคงอยากบอกลุงว่าทิ้งศพกูไว้ตรงนี้เถอะเพื่อน แล้วพวกเขาเนี่ยก็พากันมาถึงเม็กซิโก ลุงแวะพักที่บ้านชายตาบอดคนหนึ่ง เพื่อขอน้ำให้ม้าดื่ม และยังถามหาเกลือ พีทอ้างว่าตัวเองฆ่ากวางมาตัวหนึ่ง ตอนนี้มันเลยมีกลิ่นเน่า เลยอยากได้เกลือมาโรยดับกลิ่น ซึ่งปู่เนี่ยก็บอกว่าเขาไม่มีเกลือหรอก แต่มีฟอร์มาลีนอยู่ในบ้าน ปู่ยกให้ จากนั้นลุงพีทก็จัดการหยอดน้ำยาให้ศพเพื่อนรัก นอร์ตันทักว่าตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยเจอใครบ้าได้เท่าลุงมาก่อนเลยครับ ปู่ตาบอดชวนพวกเขามาทานข้าวด้วยกัน และเล่าว่าแกอยู่คนเดียว ลูกชายจะเอาอาหารและของใช้มาตุนไว้ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้มาหา6 เดือนแล้ว ก่อนพวกลุงจะจากไป ชายแก่ขอร้องให้พีทยิงเขา เขาไม่รู้สึกจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร แต่ก็ไม่กล้าฆ่าตัวตาย เพราะพระเจ้าห้ามไม่ให้ทำลายชีวิตตัวเอง พีทจึงปลอบว่าเดี๋ยวลูกชายก็กลับมานะ และเขาก็ฆ่าปู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าพีทเองก็ไม่อยากขัดใจพระเจ้าเหมือนกัน หลังจากผ่านการเดินทางมาด้วยกันหลายวัน นอร์ตันคิดว่าถึงลุงจะดูโรคจิตเพี้ยนๆไม่เหมือนใคร แต่แกเนี่ยก็ไม่ใช่คนโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้นชายหนุ่มลองเล่าความจริงให้พีทฟังครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเมลแต่ว่าเมลเนี่ยเป็นคนยิงเขาก่อนเขากล้าสาบานต่อพระเจ้าว่าตนเองไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาครับหนุ่มสายตรวจอ้อนวอนปล่อยตัวผมเถอะแล้วผมจะไม่เอาเรื่องลุงแต่พีทก็ไม่สนใจคำขอของนอร์ตันเพราะว่าเขายังทำตามที่รับปากเพื่อนไว้ไม่ได้นั่นคือพาศพไปส่งที่บ้านแต่แล้วจู่ๆหมาของลุงพีทเนี่ยก็เสียการทรงตัวขณะเดินขึ้นเนินทรายมันพลิกตัวล้มทับร่างคาวบอยแก่ชายหนุ่มเห็นจังหวะที่พีทยังลุกไม่ขึ้นเนี่ยเขาโดดลงจากม้าแล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดทันทีเขาตะลุยข้ามทะเลทรายกลางแดดเปรี้ยงๆแต่สุดท้ายก็ทนร้อนไม่ไหวเลยต้องหยุดพักเอาปากฉีกกางเกงยีนมาผูกเป็นรองเท้าแล้วก็รีบหนีต่อแต่ก็ไปไม่ได้ไกลนะครับลุงพีทก็ตามมาจนเจอตอนนี้หนุ่มห้าวหมดสภาพร้องไห้ฟูมฟายทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยรอบนี้ตาแก่เนี่ยไม่ได้ใช้ปืนขู่แล้วแต่กลับปล่อยให้ไอ้หนุ่มเดินลุยหญ้าลุยดินไปตามทางของเขาจนกระทั่งนอตันเข้าไปพักที่ซอกหินแล้วโดนงูกัดเขาร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครผ่านมาจนกระทั่งเขาสลบหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มผู้อพยพชาวเม็กซิกันก็ผ่านมาเห็นเข้ารวมถึงพีทที่ตามมาเจอเขาทีหลังลุงขอให้พวกเขาช่วยนอตันด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นรู้จักเพื่อนที่เก่งเรื่องปรุงยาแก้พิษเขาบอกว่าสามารถพาหนุ่มดวงซวยคนนี้ไปรักษาได้โดยขอค่าตอบแทนเป็นม้าตัวหนึ่ง ตัดมาที่บ้านของปู่ตาบอดเจ้าหน้าที่สายตรวจชายแดนเนี่ยยกขบวนกันมาที่นั่นแล้วถามหาผู้ชายขี่ม้าสองคนว่าได้ผ่านทางมาแถวนี้บ้างไหมปู่ก็ปฏิเสธว่าแกไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นพวกเจ้าหน้าที่จึงพากันออกไปทางด้านเมียนอตันเธอแวะมาหาพวกสาวเสิร์ฟที่ร้านอาหารโดยบอกว่าเธอเกลียดเมืองนี้และกำลังจะไปแล้วราเชลปลอบเธออีกไม่นานเจ้าหน้าที่น่าจะตามตัวนอตันเจอแต่สาวสวยไม่อยากรออีกแล้วอันที่จริงเนี่ยชีวิตคู่ของเธอกับสามีก็ไม่ได้หวานแหววเหมือนเดิมแถมเมืองนี้ก็โคตรน่าเบื่อเธอจึงขอไปหาผัวใหม่ที่เมืองอื่นแล้วกันภาพตัดกลับมาที่ลุงพีทตอนนี้เขายอมเปลี่ยนเส้นทางเพื่อพานอตันเนี่ยไปรักษาก่อนครับส่วนหนุ่มสายตรวจเมื่อเขาได้สติอีกครั้งเขาก็ร้องโวยวายและพยายามจะหนีลุงเลยโยนเชือกคล้องตัวเขาไว้เหมือนล่ามวัวล่ามควายแล้วลากตัวเขากลับมาจนกระทั่งหนุ่มคนพื้นที่ได้พามายังบ้านเพื่อนเขาและบังเอิญว่าสาวคนนั้นเนี่ยก็คือสาวเม็กซิกันที่เคยโดนนอตันฟาดเมื่อตอนต้นเรื่องครับแต่ยังจำเขาได้ไม่ลืมจึงไล่ให้พาไอ้สายตรวจมะกันเนี่ยออกจากบ้านแต่ลุงพีทก็ขอร้องเขายังไม่อยากให้ไอ้หนุ่มคนนี้ตายในที่สุดสาวคนนั้นก็ได้โอกาสแก้แค้นบ้างเธอทำให้นอตันร้องโหยหวนเหมือนโดนเชือดตอนที่เธอใช้มีดรวนไฟร้อนๆกรีดแผลรีดพิษงูออกจากเท้าเมื่อเขาเจ็บปวดจนสลบไปแล้วเธอจึงได้ใช้สมุนไพรเนี่ยประคบเพื่อรักษาอาการเธอบอกกับลุงว่าถ้าขาเขาเน่าอาจต้องตัดทิ้งลุงพีทออกมานั่งดื่มคนเดียวที่บาร์เขาขอใช้โทรศัพท์ทางร้านต่อสายไปหาสาวเสิร์ฟเธอเล่าว่าสายตรวจมาล่าตัวคุณอยู่แต่ลุงไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นเขาโทรหาเธอเพราะอยากชวนให้มาอยู่กับเขาที่เม็กซิโกจะได้อยู่กินกันเป็นผัวเมียแบบเปิดเผยราเชลปฏิเสธลุงทันทีครับที่ผ่านมาเนี่ยเธอแค่สนุกสนุกกับเขาเท่านั้นและคนที่เธอรักก็คือบ๊อบผัวเธอนั่นแหละลุงอึ้งไปพักใหญ่ที่ผ่านมาตัวเขาเข้าใจผิดไปเองครับคิดว่าราเชลรักทั้งที่จริงๆแล้วลุงเนี่ยเป็นได้แค่คนแก้เหงาแต่ไม่ใช่ตัวจริง ชายแก่ที่เพิ่งโดนสาวทิ้ง ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร เลยกลับมาคุยกับศพเมลเพื่อนรัก พีทบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวนายก็จะได้กลับบ้านแล้วนะ ด้านนอร์ตันเขาหายเจ็บจากพิษงู พร้อมจะเดินทางไปต่อได้แล้ว สาวเม็กซิกันจึงขอล้างแค้นด้วยการเทกาแฟอุ่นๆราดเท้าเขา แล้วก็ฟาดหน้าด้วยกาน้ำไปอีกที เธอบอกจากนี้ก็หายกันแล้วนะ ไม่ต้องมาติดค้างอะไรกันอีก ทั้งคู่ออกเดินทางต่อไป จนมาถึงเมืองที่อยู่ใกล้หมู่บ้านของเมล พีทแวะร้านค้า แล้วถามทางไปหมู่บ้านคิมิเนส แต่สาวเจ้าของร้านบอกว่า พวกเธอไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย ชายท้องถิ่นอีกคนในร้านก็ยืนยันว่าไม่มี พีทเอารูปลูกเมียของเมลให้ดู โดยบอกว่าเมียของเพื่อนเขาเนี่ยชื่อว่าเอมิเลีย บังเอิญว่าชายคนนี้รู้จักผู้หญิงในรูปครับ แต่เธอชื่อว่าโรซาไม่ใช่เอมิเลีย เขายังได้บอกทางให้พีทไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วคุยกับเธอเอง เมื่อได้เจอกับเธอเนี่ยลุงพีทบอกว่า melquiades สามีของคุณจากไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็รีบปฏิเสธ ว่าเธอไม่รู้จักผู้ชายชื่อ melquiades ผู้หญิงในรูปและเด็กๆพวกนั้น เป็นเธอกับลูกๆของเธอจริง แต่สามีของเธอเนี่ยไม่ได้ชื่อ melquiades เธอแนะนำให้ลุงพีทเนี่ยไปหาชายอีกคน ที่เป็นคนกว้างขวางในพื้นที่นี้เผื่อว่าเขาจะช่วยอะไรได้ ลุงก็สับสนครับและคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า เขาลองไปตามคำแนะนำของเธอ แต่แล้วก็ต้องผิดหวังอีกครั้ง เพราะว่าชายคนนั้นบอกว่าไม่รู้จักหมู่บ้านคิมิเนสเหมือนกันครับ เขาพูดหาให้ตายเนี่ยก็ไม่เจอหรอกนะ พวกลุงจึงพากันออกมาจากที่นั่น แล้วเดินทางกันต่อ นอร์ตันพยายามเตือนสติลุงว่าเพื่อนเขาน่าจะแต่งเรื่องชีวิตส่วนตัวขึ้นมา ลุงน่าจะตาสว่าง เลิกตามหาคิมิเนสสักที มันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรก ลุงพีทครุ่นคิดอย่างหนัก เขานึกย้อนอดีต ไปตอนที่เมลเล่าเรื่องบ้านเกิดให้ฟัง ซึ่งเมลบอกว่าที่นั่นสวยมาก มันอยู่กลางเขาสองลูก อากาศก็โคตรจะดี ถ้าพีทได้ไปที่นั่น เขาจะต้องหลงรัก และอยากปักหลักอยู่ตลอดไป ทั้งคู่เดินทางไปต่ออีกสักพัก ลุงพีทมาเจอบ้านร้างแห่งหนึ่งอยู่ริมทาง ลุงก็เริ่มเพ้อบอกนอร์ตันว่าที่นี่แหละคิมิเนส ซึ่งมันเหมือนที่เมลพูดไว้ทุกอย่างครับ มีน้ำใสไหลเย็น มีทั้งบ้าน สวนดอกไม้แล้วก็ร้านชำ นอร์ตันมองสภาพรอบๆที่ตรงนี้ มันไม่ได้มีอะไรใกล้เคียงกับที่เขาว่ามาเลย แต่ชายหนุ่มขี้เกียจจะต่อต้านแล้ว จึงเอออไปกับลุงด้วย โดยบอกว่าที่นี่แหละคิมิเนส คุณหาเจอแล้ว ลุงบอกให้นอร์ตันช่วยเตรียมสถานที่ เขาลงมือซ่อมกำแพงทำหลังคาใหม่ แล้วทำป้ายเขียนว่าคิมิเนสโควิลล่า ลุงสั่งให้หนุ่มสายตรวจขุดหลุม และฝังศพ melquiades เป็นครั้งที่ 3 และครั้งสุดท้าย ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์แป๊บหนึ่งครับ Salmon Phone ร้านรับผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไปไม่ต้องใช้บัตรเครดิต มีทั้ง iPhone Android ให้ผ่อนได้ทุกรุ่น อายุเท่าไหร่ทำงานอะไร สัญชาติไหนก็ผ่อนได้ เริ่มต้นผ่อนแค่วันละ 50 บาท มีหน้าร้านจริง มั่นใจได้ 100%ตอนนี้มีแจก iPhone 16 ใครสนใจดูกติกาได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดียของร้านได้ทุกช่องทาง อยากผ่อนมือถือเครื่องใหม่ แอดไลน์ @salmonphone หรือสแกน QR Code ได้เลย ผ่อนมือถือไม่ใช้บัตรเครดิต ผ่อนง่ายได้เครื่องไว ทักไลน์ Salmon Phone จากนั้นพวกเขาก็ช่วยกันแบกศพไปฝัง ลุงพีทเอารูปครอบครัวมาวางเหนือหลุมศพ แล้วสั่งให้ไอ้ฆาตกรเนี่ยขอขมาผู้ตาย นอร์ตันก็คุกเข่าขอให้ผู้ตายอโหสิกรรมให้กับตัวเองด้วย เขาสารภาพว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า melquiades เลย และก็ไม่ได้อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น จากนั้นพีทก็จุดไฟเผา ส่งวิญญาณของเพื่อนไปสู่สุคติ เมื่อได้ทำตามที่รับปากกับเมลเรียบร้อยแล้ว เช้าวันต่อมา ลุงก็ปล่อยชายหนุ่มให้เป็นอิสระ ชายแก่พูด นายไปได้แล้ว อยากจะไปไหนก็แล้วแต่ นอร์ตันก็เคยคิดว่าพีทจะฆ่าเขาหลังจบเรื่องทุกอย่างซะอีก แต่ว่าลุงกลับไม่ได้ทำอะไรเขาเลย แถมยังยกม้าตัวหนึ่งให้ใช้ แล้วลุงก็ขี่จากไป นอร์ตันตะโกนถามเขา นายโอเคแล้วใช่ไหมพีทซึ่งก็ไร้คำตอบพร้อมกับหนังที่จบลงตรงนี้ครับ และนี่คือพลิกปมฆ่าผ่าคดีสังหาร 2005 ครับทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.3 เต็ม 10 คะแนนเลย นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 85% ฝั่งคนดู 81% ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุก และความมันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ